ว้าว
อาหารพอไหมสำหรับคืนนี้
ตู้ปลาอีเกีย
ไม่พอแล้วฉันว่าเรารีบออกไปหาอาหารกันดีกว่าปางปะ เฮ้ยฉันเอาต้นไม้ไปเพิ่มดีกว่า
เอาอาหารก่อน
ในบ้านของเรามันไม่ค่อยสวยเลยเพราะมันไม่มีต้นไม้
เราต้องหาอาหารก่อนไม่งั้นเราจะไม่มีชีวิตรอดแล้วนะ รู้เปล่า
แถวนี้ก็น่าจะมีอยู่มั้งร้านอาหารน่ะฉันเคยเห็นมันอยู่แถวแถวโซนขายของเครื่องครัว
อยากกินข้าวมันไก่อะมีเปล่า
<chuckles> ถ้ามีฉันคงทำให้นายแล้วล่ะ มีแต่สปาเกตตี
อยากกินด้วยอ่ะฉันเบื่อฉันอยากกินส้มตำปูปลาร้า
มีแต่ถั่วเน่าอ่ะกินได้ปะ
เจอแล้วเจอแล้ว
เยอะไหมป้างเยอะปะ
เอ้าฉันเจอแม่ของพนักงานอีเกียคนนั้นแล้วพ่อมันโดนเราขังอยู่แม่มันอยู่นี่
เฮ้ย
วู
ไหน้
นี่แม่มันนี่
อุ้ยปังในเกมมีเป๊ปซี่
ไหน เออเอาไปด้วยเอาไปด้วยเดี๋ยวปังเก็บ
เอาไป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 
นี่แม่เหรอ
นี่มาดูแม่มันก่อนเร็วนี่แม่มัน
แมน แมนมากเลยแม่เหรอเนี่ย
แม่มันรูปอ้าย
อุ้ย วาย
แย่แล้วพี่แจง
ไปแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไงดีอะ
เก็บไว้
ปัง
ผมขึ้น
ก่อนเจ๊แป้ง
เราจะรอดไหมเนี่ย
แล้ว
เราต้องรอดสิ
ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดิน
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เดี๋ยว เป่ายังไม่เต็มเลย
อุ้ยฮอทดอกฮอทดอก
หนูโลภ โอเคเต็มแล้ว
ฮอทดอกแล้วก็พิซซ่า
ก็เดินนะ
โอเคกระเป๋าฉันเต็มแล้ว
เข้ามาเข้ามาเลยกันแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนึ่ง
อุ้ยทั้งลูกทั้งแม่เลย
สอง
เจ็บมาก
ไป
ไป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 
จะตามมา
ตามอยู่ตามอยู่
ไปไป เราจะเอาไฟไว้ด้วยเราจะได้เป็นคนมีไฟ
ทุกคนตรงนั้นเป็นไงบ้างพวกเรากำลังกลับไปพร้อมกับอาหาร
มันอยู่หน้า
ผลักลูกมันเล่นอยู่ตอนเนี้ยสนุกมาก
อย่าทำน้อง
มันเข้าไปในบ้านเราได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้แต่ระวังนะมีอยู่รอบๆบ้านเลยนะ
เออเข้าได้เหรอ โอ้โห
หลายตัวเลยแหละฉันบอกให้
ฉันไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวหรอก
นี่แน่ผิวปากท้าทายไปหนึ่งที
อุ้ยปางปางเยอะจริงเยอะจริง
เร็วเร็วมันอยู่หน้าบ้าน
โอ้ปางเยอะจริงมันกระโดดจะเข้าบ้านอยู่นั่นน่ะ
ไปหนึ่งสองสามไป
ปึ๊บ ย่อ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 เอ้ย
เร็ว
เย้ยวิ่งเข้าด้านข้างเฮ้ย
อย่า
เอ้ย
ไอตัวจิ๋ว
รอดว่ะ แล้วเอาต้นไม้มาทำไมเนี่ย
เอาตกแต่งบ้าน
โอ้
เฮ้ยตัวจิ๋วมันเข้าได้นะเนี่ยทางรอดเราอ่ะ
ปิดสิปิดปิดปิด
ไอ้ยงั้นใช้ต้นไม้ปิดเลยปะ
เอาตัวไปเลยตัวไปเลย โอเคทุกคนเรามากินข้าวเร็ว
โอเค
อ๋อ
ก่อนที่เราจะไม่ได้กินอีก
เฮ้ยกินด้วยกินด้วยฉันหิว
เอาล่ะในค่ำคืนนี้ฉันกับปางได้ไปหาอาหารมา
นี่
เรามีเป็นขนมนะ
ใช่
เดอะโทส นี่ฉันได้มาทั้งหมด9ห่อเลย
โหสุดยอดสล็อต
นี่ส่วนหนูได้นี่ที่พื้นทั้งหมดนี่
แล้วก็ ฉันยังมีพิซซ่าด้วยนะสำหรับใครที่อยากกินพิซซ่า
เขาเรียกว่า กินกลางดินกินกลางทรายไอ้นั่นมันนอนกลางดินกินกลางทรายผิด
ฮะ
เจ้
โอเคมาฉลองกันดีกว่าวันนี้เราสร้างบ้านได้สวยมากเลยนี่สร้างไปชั้น3แล้วแถมยังทำการขังอีเกียได้ตั้งหนึ่งตัวแน่ชนด้วย
อืม
พิซซ่า
No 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 เจ๊แป้ง
ช น
ห้ามพูดว่าบ้าน
ชน
No no
ให้พูดว่า
this is a condo
คอนโดมิเนียมจอกินเปล่าจอกินเปล่ามาชน
yeah
นี่ฉัน
หน่อย
กินข้าวกินข้าว
ขอกิน
โอ้ยเยอะจัง
สปาแคท
มาชนชน
อาช นช
แปะเปาะ
น
แปะเปาะ
อา
ช
แปะเปาะ
ชน
น
เงียบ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 งามอ
งำ
อืม
ร่อย
อ ร่
ช
อย
น
หมดแล้ว
บุรี
อะไร
เอามีอีกชน
บุรี
กินน้ำด้วยกินน้ำด้วย
เติมพลังเติมพลังไอ้อี
อ้าย รอบๆบ้านเรานี่มีข้าวเพียบเลยอะถือว่าโชคดีที่เราเลือกทำเลนี้จริงๆ
ได้
เนี่ยฉันจะบอกว่าก่อนหน้านั้นที่ฉันหนีพวกนายไปอะฉันก็ไปเก็บข้าวพวกนี้แหละมาขาย
เอาสรุปที่นายหายไปนี่คือนายหนีเราไปเหรอ
อ้าว อ๋อใช่ฉันหนีพวกนายไปไงฉันจะไปหารายได้
ฉันนึกว่านายหลงซะอีกอะ
แล้วขายใครอ่ะในนี้มีคนอีกเหรอ
มีคนรอดชีวิตตั้งเยอะแต่พวกนายรู้ไหมแต่ละคืนพวกเขาก็ตายฉันน่ะแอบอยู่ในเก๊ะที่แถวๆโรงครัวแถวนี้แหละ
ฮะ
นายต้องเป็นคนหรือตัวอะไรแอบในเก๊ะได้ด้วยอะ
โดเรมอน
ฉันเป็นเขียด
นั่นคือโดเรมอนอะเขียด น่าเกลียดกว่าโดเรมอนอีกอุตส่าห์ชงให้เป็นโดเรมอนน่ารักน่ารักไม่ชอบอยากเป็นเขียด เอามาเข้านอนกันเถอะเป็นคืนแรกเลยนะตั้งแต่เราเจอกันอะที่เราจะได้นอนอย่างสงบสุขอะ
นอนในห้องตู้โค้งนี่ได้ไหม
อา งั้นฉันนอนตรงนี้นะ
นอนด้วยนอนด้วย
เราต้องหมอนละกัน
เอ้ยนอนบนเตียงชั้นสอง
ฝันดีนะ
ของฟรีของฟรี
อันนี้
ของฟรี
ครุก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 
ครอ
เออ อุ้ย
ว้าว
อุ้ยเช้าแล้ว
เช้าแล้ว
โอ
อรุณ อ้รุณ
นายนอนสบายกันไหมอะฉันโดนเท้าใครถีบตลอดเวลาเลยก็ไม่รู้อะ
ไม่ใช่ฉันนะเพราะ
เอา
ไม่ใช่ฉันเหมือนกัน
ฉันโดนถีบออกมาอยู่ข้างนอกตั้งนานแล้ว
ตลอด เท้านายถีบคนอื่นทั่วเลยนอนดิ้นชะมัด
ไม่ได้ถีบสักหน่อยสล็อตนั่นแหละถีบฉันไม่ได้ถีบ
รู้สึกแน่นนะ
วันนี้ ฉันลืมไปว่าทางนี้มันไม่ใช่ทางเข้า
เฮ้ยพี่แจง
อ้าวสล็อต
พี่แจงไปไหนอะ
ไปคุยกับเพื่อนเหรอ
ไปไหน
อ้าวพี่แป้งอยู่ในตู้กระจก
สวัสดี
เข้าไปทำอะไรอะ
สวัสดีไม่ใช่ฉันแค่คนเดียวมีพี่กิตด้วย
แออัดจังเลยอ่ะ
โอ้ยอึดอัดมากเลยตอนแรก
ออกมา
ออกมา
ฉันอยากลองเป็นอีเกีย Simulator โอ้ย
ออกมาเลยอย่าไปแกล้งน้อง
ไฮ
เฮ้ยทุกคนนี่มันก็ล่วงเลยมาหลายวันแล้วนะหนูว่าเราควรจะไปจัดเตรียมแท่นพิธีได้แล้วอะ ถ้าเราไม่ทำอะ
อ๋อได้ไปดิเดี๋ยวฉันเอาตุ๊กตาไปวางไว้แถวนั้นละกัน
จะแย่ โอเคส่วนหนูจะไปเอาโต๊ะมาวางแล้วก็เดี๋ยวหาเครื่องเส้นด้วย
<laughs>
ขออีกแป๊บนึง
เขาบอกว่าการทำพิธีเนี่ยที่จะทำให้อีเกียหายไปจนหมดอ่ะเราจะต้องวางแอปเปิลสี่มุมด้วยกันตรงแถวแถวที่ที่มีคบไฟตรงเนี้ยแล้วก็วางอาหารที่อร่อยที่สุดฉันคิดว่าน่าจะเป็นเครื่องเส้นอย่างสปาเกตตี้
ฉันคิดว่าเป็นฉันแหละอะ
เราต้องหาแอปเปิล
ฉันเสียสละตัวเองให้ฉันอร่อย
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันมากันเยอะจุ๊บแจงออกไปเขาไม่เอาของเน่าใส่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาท้องเสียแล้วโกรธนะ
โอ้พี่แจงอย่าลบหลู่อย่าลบหลู่นี่นี่นี่
เออ
เอ้ยนี่มันเก้าอี้มัน
โอเคงั้นฉันจะทำตามคู่มือเลยนะ เอาแอปเปิลวางพี่กิจจัดวางแอปเปิลสี่มุมโอเค นี่ได้สี่มุมยังเฮ้ยฉันว่ามันดูเอียงๆนะพี่ไม้
เอียงนะ
อันนึงมันดูเอียงๆอ่ะ อึ๊บอ่ะ
นี่ไง
ทีแล้ว
แล้วต้องเอาอะไรอีก
ห้าแล้วเนี่ยห้าแล้ว
ห้ามุมมันอะไรวะ
โอเค ได้มาเสร็จเรียบร้อยเอาพนักงานอีเกียวางไว้ด้านใน อึ๊บ
เฮ้ย เฮ้ยแดงมันแดงแล้วทุกคน
เฮ้ยแค่เราวางของอ่ะมันก็แดงแล้วอ่ะ
เฮ้ย จริง
โอเคโอเคทุกคนไปนั่งตรงแท่นพิธีที่หนูเตรียมไว้ให้
ฉันกลัวฉันกลัวฉันไม่อยากทำแล้วอ่ะฉันกลัว
นี่ไทยไม่ทีเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กลัว
ใช่ ทุกคน เรามายืนตรงนี้นะแล้วเราก็จับมือสวดมนต์กัน
ไม่
โอเคโอเค
ฉันกลัวนี่มันไม่ใช่เป็นอย่างที่ฉันคิดเลยฉันไม่คิดตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่นๆแต่จริงๆมันทำให้ที่นี่กลายเป็นวันแดงเดือด
มามา คนใจเย็นๆไว้ ทุกอย่างมี
ฉันแย่อยู่
ฮะ
อ้า
อย่าสติแตกอย่าสติแตกเดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีแล้ว
อ้า
มา
พี่ไม้มานั่งนี่
ไม่นะ
มาหนึ่งสองสาม มุม
อีกแล้วอ่ะ
บุมอีกแล้วเหรอ
บูมว่าละบูม
ไม่ฉันว่าเราเปลี่ยนไอ้นี่เถอะ
อืม
ถ้าพวกนายเนี่ยอยากจะล้างคำสาปจากอีเกียจริงๆ ฉันมีคัมภีร์หนึ่งเขาบอกว่าถ้าสวดบทนี้3 ครั้งในวันที่พระจันทร์แดงเดือด แล้วก็ทำแท่นพิธีแบบนี้มันจะทำให้อีเกียหายไปจาก โลกนี้ไปเลยอะ
เฮ้ย
แล้วเราก็ออกจากนี้ที่นี่ได้ใช่ไหม
ใช่มันเป็นกุญแจสำคัญแต่พวกเราจะต้องสวดมนต์พร้อมกันด้วยภาษาซาบูตารู
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
ขออีกรอบ
ยังไง
ซาบูตารู
โอเคมาเริ่มสวดกันเถอะ
พี่กิตมา
พี่กิตมาพี่ จับมือกัน
เนี่ย
คาถานี้เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
นะทุกคน
อ่ะจับมือจับมือจับมือ
พวกนายต้องพูดตามฉัน
อืม
อ่า
สปาเกตตี้นี้
สปา
สปา
สปาเก
เกตตี้
เกตตี้
ตตีกันนี้
นี้
แอปเปิลมี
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 ซาบรากาตารามาตาริสบริกี
สปาเกต
สปา
ขออีกรอบขออีกรอบ
ตี้
เกตตี
ได้ไหม
ซาโบการาตาบรากาตาบริ
ไม่เหมือนเดิมเลย
ไม่เหมือนเดิมเลย
สบู
ฉันล้อเล่นเอาใหม่เอาใหม่อันนี้เป็นคำสวดจริงๆ
โอเคโอเค โอเคพร้อม
อีเกียสมาปรามารานิ
อีเกียสปาประมาณนี้
อีเกีย สมาพลานี้
แต่ว่าเผาเหอะนะเราน่าจะต้องแล้วแหละมาเผา
อีเกียเรามาชุมนุม
ชุ่มนุ่ม
ไม่เอา
อีเกียอยู่ไหนอีเกียอยู่
เฮ้ยไอ
อยู่
ไหน
อีเกียซาซาเกโยดีกว่า
อยู่ในไฟ
ทุกคนเราต้องร้องเพลงพร้อมกัน
ฮะ
อ่ะ
1 2 3ซาซาอีเกีย
ซาซาอีเกีย
อีเกีย
ซาซาอีเกียซาซาอีเกียซา
ซาซาอีเกีย
เกีย
ซา
ซาซาอีเกีย
เผาเลยเผาเลย
ซาซาอีเกียเผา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 
เผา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 
เผาเผาเผาแล้วเผาแล้ว
เอาเลยพี่กิตเผาเผา เผาเผาเผา
เผา
ชุ่มโอ้ย
อีกตัวหนึ่งยังไม่เผา
อ้าวมาไงวะ
โอ้
โอ้ไม่ ว้าย
มันบ้าอะไรกันเนี่ย เราทำพิธีผิดตรงไหน
โอ้
ผิดตรงซาซาอีเกีย
ไม่รู้
เออ
จริงอะ
นายไปดูคัมภีร์นายใหม่ดิวิธีนี้มันคือวิธีไล่จริงๆใช่ไหม
โอ้ทุกคนไปรวมตัวกันที่อินโฟนะ
ทุกคน นี่
ฮะ
ทุกคน
มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยทำไมอยู่ดีๆมีพวกขาฉีกมันออกมาเต็มไปหมดเลยอะ
เฮ้ยนายอะนายไปดูคัมภีร์นายก่อนไหมว่าคัมภีร์นายเป็นคัมภีร์อะไรกันแน่ไปดูดี
ตัวครึ่งเดียว เออ บทสวดไหนเนี่ย
จริงจริงจริง
เฮ้ยฉันว่าซาซาอีเกียมันน่าจะใช้ได้นะ
อืม ซาซาอีเกีย
ๆใช้ได้ดิตายเลยเนี่ย
โอ้ my god
นั่นไงนั่นไงอินโฟ
แล้วบ้านเราอยู่ไกลมากเลยอะ
อุ้ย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 
ทุกคนตามมาอินโฟมาเร็ว
เราอินโฟมาเร็วเร็ว
นี่ไงคัมภีร์ที่ฉันบอกอะซาซาอีเกียเป็นวิธีการเรียก ผีขาฉีกออกมา
โอ้ย
โอ้โห
อ่านบทไหนเนี่ย
พวกนายอยู่ไหนเนี่ย
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ แล้วเอาไงต่อไปดีตอนนี้มันอยู่เต็มบ้านเราเลย
ฉันขอทำอย่างนี้แล้วกัน
เออตาย
ฮะ
พังแม่งเลย
<laughs>
โยนทิ้งเลย
โอ้ยแล้วจะทำยังไงต่อไปเนี่ยมันจะตามเรามาทันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
นายดูนี่
ไม่รู้ เราตายแล้ว
อันนี้คือปัญหาใช่ไหมแต่นายดูนะ
<laughs>
อีฟอีฟ
ไม่ต้องใช้
อีฟ ยาอีฟพี่กิตตาย
เราต้องหาวิธีอย่างอื่นแล้วล่ะทุกคน มันใช้ไม่ได้กับไอ้พวกอีเกียพวกนั้นน่ะแต่ฉันเชื่อว่ามันยังต้องมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆตอนเนี้ยเราปลุกตัวขาฉีกมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วโอ้โหตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเด็กตัวเด็ก แล้วพี่กิตอยู่ไหนเนี่ย ทุกคน
ช่วยด้วย
โอ้ย
ทุกคนทุกคน
โอ้โห
พี่กิต พี่
เราไปอยู่ที่ของเราดีกว่า
โอ้ย
โอ้โห ฉันเกือบตายอ่ะ
โอ้
โอ้ย นี่ตัวขาฉีกมีเต็มเลย มีตัวหนึ่งพุงขาวด้วยอะแถวบ้านเรา
เฮ้ย
เออ
อะ
เหมือนเจ๊แป้งเลยแฮะ
พุงขาวเหรอ
อืมขาฉีก
อ้าว <chuckles> น่าเกลียด
ขาด
นี่ฉันเอาทหารมารักษาพวกเราแล้วดู ทหารรักษาการ
โอ้ เป็นประโยชน์มากเลย
นายเอาทหารมาใช่ไหม
จะไว้ป้องกันอีเกียไง
ส่วนเราเอาป้ายหยุดมาอีเกียจะได้ไม่เข้าใกล้บ้านเราไงล่ะ
ใช่ นี่ดู เรามียามอยู่หน้าบ้านปั๊บ
มันดูไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ
มันเป็น มันเป็นบันไดเลื่อนปลาตรงเนี้ยมันยืนไม่ได้
พวกนายรอเราด้วย
พี่กิตอยู่ไหนอะอ๋อเจอแล้วอยู่ตรงนั้นเอง
พี่กิตตาย
เราเดินมาไกลแสนไกลทั้ง3 กิโล
โอ้พี่กิตน่าสงสาร
น่าสงสารจังเราก็เพิ่งเดินมาเหมือนกัน
ฉันคิดว่าตอนเนี้ยบ้านที่เราทำอยู่อ่ะมันอยู่ไม่ได้แล้วแหละต้องหาบ้านใหม่อีกแล้วแล้วก็ตามหาพี่ชาโม่ด้วย
เออใช่เราออกตามหาพี่ชาโม่เถอะเขาเป็นความหวังเดียวของพวกเรา
ฉันบอกแล้วว่าเขาไปเปิดร้านอาบอบนวดอยู่แถวๆซีกโลกตะวันออกอ่ะ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราไปตามหาเขาไงเพราะว่าเราตอนนี้เราบ้านเราอยู่ไม่ได้แล้วเราไปเรียกว้าย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยตอนกลางวันตอนกลางวันตอนกลางวัน
อะไรอะไร
หลังอะดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไร
ตกใจ
นี่แกนี่แกดูมันปีนดิโอ้โห
ตัว ขาฉีก
นี่เป็นขาฉีกตัวเล็กนะเนี่ย
น่ากลัว เฮ้ยพี่ไม้สวมรอยเป็นมันได้ด้วยอ่ะอู้ พี่ไม้ไปแล้ว
เออ
เฮ้ยเราคือขาฉีก
ว้าวเอาเป็นว่าพวกเราเนี่ยต้องเริ่มออกตามหาพี่ชาโม่กันแล้วเราคงต้อง
พี่ไม้ไปแล้ว
ใช่
ทิ้งบ้านหลังนี้ที่เราอยู่มาได้แค่ไม่กี่คืน
อีกแล้วเหรอ
ไม่คอนโดฉัน
เสียใจอ่ะ อย่าไปทำพิธีผิดอีกนะ
มา เราอำลาบ้านหลังนี้โดยการขึ้นไปเยี่ยมชมดูแบบชัดๆอีกครั้งหนึ่งดีกว่า
ไ
ก่อนที่จะจาก
ฮะ
ป
กัน
ก่อนจาก
อย่าลืม
เป็นบ้านที่รักมากเลยนะเนี่ย
กันไป
อย่าลืมเก็บอาหารไปด้วยนะเก็บอาหารไปด้วย
ฉันบอกเลย
No no ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้เรียกบ้าน This is a condo
เออคอนโดคอนโด
จะเรียกไงก็เรียกเถอะจะทิ้งอยู่แล้ว
นี่คือห้องครัว
เนี่ย ดูคอนโดของเราสิชั้นบนเป็นชั้นอเนกประสงค์มีโต๊ะคอม
ตู้ปลาด้วยอ่ะ
มี ตู้ปลาอีเกียโอ้ย
ก็มี
นี่ฉันว่าออกไอเดียดีกว่าครั้งหน้าเนี่ยถ้าใครอยากจะเห็นพวกเราทำกรงอีเกียสัก3-4กรงแบบเรียงเป็นตับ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 เป็นวอลเปเปอร์เลยเนี่ยต้องกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆเนาะ
เออ
ใช่
ตรงใสด้วยแล้วเราจะจับไอ้นี่ด้วยพนักงานครึ่งตัวอะ
โอเค เออก็ได้ก็ได้
ใช่
กลับก็ได้ เอ้ยอีกชั้นหนึ่ง
จับเป็นแบบวิวัฒนาการเลยอะกรงหนึ่งเป็นครึ่งตัวกรงหนึ่งเป็นตัว
เออ
เด็ก
ผอมตัวสูง
เออ
เอ้ยขึ้นไปดูอีกชั้นหนึ่งจะได้ไม่เสียดายที่จะทิ้งมันไป
น่าเสียดาย
มีขึ้นไปดูอีกชั้นด้วยนะ
ยังทำไม่เสร็จ
มันก็เป็นห้องนอนที่ทำให้เราสุขสบายได้ตั้งหนึ่งคืนเชียวนะทุกคน
ใช่ครั้งหน้าเราต้องทำให้มันอลังการกว่านี้เนาะทุกคนเนาะ
อืม
ใช่ อันนี้อลังการแล้วข้างหน้าอลังการกว่าเราไปดูข้างหน้าคอนโดกันดีกว่า
ไม่เป็นไร
ไปรำลึกความหลังกันโอ้โห
โอ๊ยเจ็บ นี่ดูดิพนักงานอีเกียเริ่มอยากมาใช้บริการแล้วเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
เอ้ย
เร็วๆเถอะนายเดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางกันไปแล้วลาก่อนนะคอนโด
ลาก่อน
ลาก่อนคอนโด
เดี๋ยวมันมืดแล้วพนักงานมันจะตีเรา ปะพวกเราออกเดินทางกันก่อนที่มันจะมืดเพราะว่าถ้ามืดตอนนี้เนี่ยเราตายแน่ๆเลยพนักงานครึ่งตัวอยู่เยอะมากฉันเห็นมันอยู่เป็นฝูงเลยนะ
ไม่มืดหรอก่นะนี่เราเพิ่งเช้าเองไม่นานเธอทำมันกลัวไป
ใช วาย
รีบหนีแล้ววิ่งมา
เฮ้ย
เอา
แล้ว
เอาชีวิตรอด
ชีวิตรอดเอาชีวิต
เอาชีวิตรอด ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามจะมาเต็มเลย
เอ
โอ
พี่ชาโมอยู่ไหน
้
เข้าบ้านเราดีกว่าบ้านเราบ้านสำรอง